เด็กประถมเมืองช้างรวมตัวกันกรอกดินรับจ้างสร้างรายได้แบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราพามาดูบรรยากาศที่สวนผมนะครับ เราทำการจ้างเด็กน้อยนะครับ แล้วก็กับผู้ปกครองนะครับที่อยู่ละแวกแถวนี้นะครับ สร้างเงินสร้างงานให้กับชุมชนนะครับ ผมนี่ฮะเราก็ให้เด็กมากรอกดินนะครับ ผมเพื่อที่จะสร้างรายได้นั่นเองนะครับ ผม เนี่ยมีทั้งทุกวัยนะครับ ผมเด็กน้อยเด็กใหญ่เด็กโตนะครับ ก็มานั่งกรอกดินกันนะครับผมอ่าเราจ้างสามถุงหนึ่งบาทนะครับ อ่าถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับ บางคนที่ได้เยอะสุดที่นี่นะครับผม เขาได้ วันละ นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ถุงนะครับ อ่าเขาก็สามารถสร้างรายได้ประมาณสี่ร้อยบาทนะครับถ้าเป็นเด็กน้อยนะครับ วันหนึ่งนะครับเขาก็จะได้หกร้อยถึงเก้าร้อยถุงนะครับสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับซึ่ง ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆนะครับตามที่เด็กบอกนะครับถ้าอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่ถ้ามาอยู่นี่นะครับเราได้กรอกถุงกรอกอะไรก็ได้พูดคุยนะครับได้มีกิจกรรมนะครับซึ่ง เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เด็กๆได้มารวมตัวกันนะครับในการทำกิจกรรม กรอกดินในครั้งนี้นะครับผมเป็นห้องเรียนนะครับห้องเรียนชีวิตจริงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าได้เกิดทักษะเรียนรู้ต่างๆนะครับ เนี่ย ทำให้เด็ก มีกิจกรรมยามว่างที่ดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ได้เกิดความสามัคคีสมัครสมานในหมู่บ้านนะครับ ดูฮะ ก็ต่างคนต่างขยันขันแข็งนะครับกรอกดินนั่นเองนะครับใครขยันก็ทำได้เยอะใคร อ่า ขี้เกียจก็ทำได้น้อยนะครับ อ่าใครที่ก็พอใจแค่นี้เขาก็ทำแค่นี้นะครับ อยู่ที่แต่ละคนเลยนะครับ ว่าจะเอาเยอะเอาน้อยนะครับ ดินของเราเรา ก็จะเป็นดินดีนะครับผมแล้วก็มีแกลบดำแล้วก็มีแกลบดิบผสมกันนะครับ ทำการบรรจุลงไปในถุงสามคูณเจ็ดนะครับผม ถุงนี้นะครับ ถ้าในสุรินทร์นะครับถ้าถูกที่สุดเลยแนะนำไปที่ร้านอยู่ที่อำเภอปราสาทนะครับ ติดธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผม เราซื้อยกแพ็คนะครับแพ็คหนึ่งมันสามสิบกิโลนะครับ เป็นกระสอบนะครับสามสิบกิโลราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผม อ่า ถ้าสั่งนะผมเคยสั่งออนไลน์มามันจะมีค่าส่งนะครับ มันจะมีค่าส่งอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ อ่าฉะนั้นมันก็สูสีกันนะครับกับการที่เราสั่งที่นี่นะครับถ้าเรามีอ่าผ่านผ่านไปนะครับผม นี่ฮะก็ถือว่าร้านนี้ถูกที่สุดแล้วครับในสุรินทร์นะครับผมถือว่าถูกที่สุดแล้วนะครับดีกว่าเราซื้อแถวบ้านนะเพราะว่าเราใช้เยอะแต่ถ้าใครใช้ปริมาณน้อยก็แนะนำให้ซื้อแถวบ้านดีกว่านั่นเองนะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นที่สันนะครับน้องหมาครับนอนหลับสบายเลยครับผม นี่ฮะเด็กน้อยเด็กอะไรก็มาเล่นครับมาเล่นกับแม่นะครับเขาก็พามาด้วยนะครับ เนี่ย เด็กก็มีกิจกรรมของเขานะครับเขาก็สนุกสนานของเขานะฮะ เนี่ยอ่าดินตรงนี้มันเป็นหญ้าเยอะนะครับ ก็เลยต้องปูพลาสติกก่อน นะครับพลาสติกมันก็ค่อนข้างแพงนะครับ เราซื้อม้วนหนึ่งตัวนี้นะครับ มันกว้างที่สามเมตรหกสิบนะครับ ความยาวอยู่ที่ อ่าสี่สิบหลานะครับ มันก็อยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับ ค่อนข้างแพง นะฮะซึ่งถ้าเราไม่ปูนะครับ ต่อมาคือหญ้ามันเกิดนะครับ เราก็ต้องถอนนะครับ อ่าฉะนั้นการปูมันก็ช่วยได้เบื้องต้นนะครับ อ่าบางหญ้าบางชนิดมันสามารถที่จะทะลุมาอยู่แล้ว ทะลุได้นะครับ แต่เราก็ยังดีกว่าไม่แก้ไขนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแปลงที่เราเพาะหมากนะครับ เราทำการเพาะไว้ในร่มก่อน ให้มันงอกก่อน ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานตอนนี้นะครับ หลายเดือนอยู่ หนึ่งสองเดือนนะครับ ซึ่งหมากทุกลูกที่เรามานะครับ มันมันไม่ใช่ว่ามันจะงอกทั้งหมดนะครับ มันก็มีงอกบ้างไม่งอกบ้าง แล้วแต่ที่เราเก็บมาเลยนะครับ อันนี้เราลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ สแลนลงทุนไปสองม้วนนะครับ สแลนม้วนหนึ่งก็พันเจ็ดร้อยบาทนะครับ มันก็แพงค่าดินค่านี้ค่านู่นเนี่ย มันก็ลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ ทำเกษตรนะครับ เราต้องอดทนนะครับทำในสิ่งที่เราทำนะครับผม ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ อ่ามีอะไร ให้เราเรียนรู้ตลอดเวลานะครับ เราเอาสิ่งที่เราเรียนรู้ความผิดพลาดต่างๆมาปรับปรุงแก้ไขในรอบต่อๆไปนะครับ แต่ที่เราเห็นคือเด็กๆนะครับ ได้เรียนรู้นะครับ เป็นห้องเรียนนอกห้องเรียนเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยเขาทำแล้วก็ได้รายได้นะครับ เด็กจะได้รู้ว่ากว่าจะหาเงินได้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ กับบางคนที่รอของเงินในพ่อแม่นะครับ อ่าแต่ตอนนี้คือเขาได้เรียนรู้จริงนะครับ เรียนรู้จริงนะครับในการหาเงินนะครับ ว่าหนึ่งวันนะครับ เขาต้องนั่งกรอกต้องเหนื่อยนะครับ ได้เงินมาแค่ไหนนะครับ นี่ฮะ ทักษะการกรอกแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมบางคนก็ทักษะดีกรอกเร็วนะครับ เอามือจับบ้าง เอาอันนี้ตักบ้างนะครับ อ่า ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนกันเลยนะครับ เนี่ยเราจ้างกรอกก็หลายวันนะครับผมกรอกก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็กรอกไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็เราก็แบ่งหยุดบ้างนะครับ เพราะว่า กว่าเราจะได้เอาหมากลงนะมันจะนานแล้วมันจะมีผลทำให้ ดินมันแน่นเกินนะครับ ฉะนั้นเราจะกรอกเป็นช่วงๆนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ก็ต้องผสมแบบนี้แหละครับผม ผสมแล้วก็ตัก ไปนะครับ เนี่ยเขตตรงนี้แหละครับผม ก็มันจะเหนื่อยตอนขั้นตอนการผสมนี่แหละนะครับ เจ้าของก็จะเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับ ในการอ่าตักดินนะครับ ตักดินขึ้นรถแบบนี้นะครับผม เนี่ย สนุกสนานนะครับผม อ่าเราก็จะเอาดินมาเสิร์ฟให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ เนี่ยเด็กก็จะนั่งกรอกเป็นกระจุกกระจุกนะครับแถวใครแถวมันนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยก็เป็นหนึ่งนะครับที่เอามาให้ดูเป็นหนึ่งในรูปแบบของ การที่เด็กๆนะครับมาเรียนรู้ปฏิบัติจริงรับจ้างจริงนะครับจะได้ฝึกทักษะนะครับการใช้ชีวิตอนาคตจริง นะครับสไลด์สำหรับใครที่เข้ามาชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้คลิปต่อไปเจอกันใหม่สวัสดีครับ